สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเตาย่างนะครับ เตาย่างรุ่นนี้นะครับ เป็นเตาที่ทำมาจากนะครับถังน้ำยาแอร์นะครับ แข็งแรงมากครับ ตัวจริงนี่จะแข็งแรงมากครับ หนักหนักอยู่นะครับ ประมาณ 3-4 กิโลนะครับ อย่างหนานะครับ เป็นงานทำมือนะครับ handmade ทั้งหมดนะครับ ไม่มีแบบเครื่องจักรมาช่วยนะครับ ออกเองเชื่อมเองทุกอย่างเลยนะครับ เหมาะสำหรับในการพกพาปิกนิกนะครับ ไปงานแคมป์แคมปิ้งต่างๆนะครับ อันนี้จะเหมาะมากนะครับ ขนาดประมาณ 18คูณ24 นะครับ หน้ากว้าง 24 นะครับ สูง 18 นะครับ ก็อย่างหนานะครับ confirm ว่าอย่างหนานะครับนี่ฮะ ลองดูเหล็กนะฮะ หนามากนะครับ หนักนะครับ หนักมากนะครับ 3-4 กิโลนะครับ ได้อยู่นะฮะนะครับ แข็งแรงครับ confirm ว่าแข็งแรงจริงๆครับนะครับ ก็พกสะดวกนะครับ ไม่พังแน่นอนนะครับ ผมว่าคุ้มราคานะครับราคาหลักร้อยนะครับ แต่ว่าคุ้มค่ามาก น่าจะใช้ได้เป็นปีนะครับ ผมว่าเป็นปีแน่นอน เพราะแข็งแรงมากงานตัวนี้นะครับ ก็จะมีหูจับนะครับ ไม่ให้ร้อนนะครับสองข้างนะครับ แล้วก็จะมีขาตั้งเป็นงานเชื่อมหมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ท่านที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้นะครับ เบอร์ 099 นะครับ 286 3083 นะครับ แอดไลน์ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ